เฮากลับไป สำหรับผู้ คิดยาก เรื่องการรักษาศีล จะไปคิดยากมัน ในขณะที่เฮา สิเข้านอนแล้วเนี่ยล่ะ ถิ่มให้เบิดอดีต ชั่วโมงที่แล้วนั่นก็เอิ้นอดีตในมื้อนี้ล่ะที่มันผ่านมาแล้วก็เอิ้นอดีตเอาปัจจุบันในขณะนี้ พากันไหว้พระซะอรหังสัมมานะโม สามจบพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วก็ตั้งจิตเจตนาในการ สมาทานศีลด้วยตัวเองสาธุนี่ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้านี่ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนหรือว่า ถึงตี 5หรือ6 โมงเช้าจังซี่แล้วเลิกกัน ขอพร้อมเลิกพร้อม แล้วก็พิจารณาในความ ทุกข์ของเจ้าของเองพิจารณาจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเอง ตั้งแต่เฮาเกิดมานี่สุขกับทุกข์อันนี้ยังมากกว่ากัน ในระหว่างความเจ็บไข้ได้ป่วยในระหว่างความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ในความเจ็บในความปวดปวดแขวปวดหัวแบบใด เมื่อพิจารณาในทุกข์ของเจ้าของเองแล้วสาเหตุแห่งทุกข์คือหยังนอนี่ก็คือความอยาก แบบนั้นแบบนี้เนาะมันใดว่าได้ดังใจก็เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นนี่เนาะ แล้วที่เฮาสิดับทุกข์แบบใดนอเอาคร่าวๆ ความบ่ปรารถนาในความเกิดอีกอันนั้นแหละชื่อว่า เป็นสิ่งที่ดับทุกข์นะ ตายยามใดกูไปนิพพานยามนั้นโลด ขึ้นชื่อว่าความเกิดเกิดเป็นหยังก็ตาม ทุกข์ทั้งนั้นเนี่ยไหลลงไปสู่ตัวนั้น ส่วนเราผู้จับจุดอุณาโลมได้แล้วก็พยายามทรงฌานไป ทรงฌานไป เมื่อมันร่วมแล้วมันหลับเพิบดอกมันจะรับเอาเองดอกอันพวกนั้น แต่เราสิมีอยู่สิ่งหนึ่งบางคน เกิดอาการบ่หลับ เมื่อเกิดอาการบ่หลับทั้งที่ร่างกายอยากหลับร่างกายเมื่อยเด้ แต่ว่าจิตตื่นเนี่ยมันบ่หลับ อย่าไปเสียดายความหลับ พิจารณาเลย พิจารณาในอริยสัจสี่พิจารณาในปฏิจจสมุปบาท พิจารณาในอนิจจังทุกขังอนัตตากับประสบการณ์จริงชีวิตจริงของเจ้าของเอง พิจารณาหลายๆอย่าง มันเบิดอย่างหนึ่งก็ไหลเข้าสู่อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ก็ พิจารณาใน สังโยชน์10สักกายทิฏฐิคืออย่างแน่นอนในเจ้าของเองนั่นแหละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปรามาส <coughs> ปฏิฆะกามราคะนี่พิจารณาให้มันรู้แจ้งในสักกายทิฏฐิคืออย่างนอนเนี่ย พิจารณาในตัวเองเด้บ่แม่นพิจารณาในผู้อื่น วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเฮายังสงสัยเรื่องบาปเรื่องบุญสวรรค์นรกตนแลเป็นที่พึ่งของตนสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่บ่นอนี่ พิจารณาในหลายๆอย่างเกี่ยวกับว่าเฮาไปพึ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็บ่เห็นว่าสิดีสิมีหยังขึ้น สุดท้ายตัวเฮาเองรับเองเบิดเนาะเนี่ยมันก็คลายความสงสัยตอนนั้นออก พิจารณาในศีลพตุปามาสบุคคลที่ ยืนยัน นั่นนี่หรือศีลบ่บริสุทธิ์ก็สร้าง ยืนยันเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในความเห็นของตนมาเป็นใหญ่มั่งใส่ความเห็นของตนเป็นใหญ่มั่งใส่สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาตัดสินผู้อื่นเป็นใหญ่มั่ง คนเฮานี่ผิดเทาะทะเลียงผิดทะเลาะเทาะเถียงกันทั้งหลายแหละฆ่ากันได้ก็เพราะว่าศีลพตุปามาสเนาะแต่ของก็เคยเป็นกูก็เคยเป็นนะก็ว่าไป ปฏิฆะ พิจารณาในความอาฆาตแค้นบาดหมางต่างๆมันผู้ใดถูกกันแน่ เขาหรือเราเนี่ยคิดมาไปกามราคะความยินดีความพอใจ ในตาหู จมูกลิ้นกายในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนานาที่เฮายังไม่มีความยินดีพอใจเนาะ นะมันก็ไหลเข้าสู่รูปราคะเฮาไปยึดมั่นถือมั่นในรูป รูป ความงามอันนั้นนี่อรูปราคะ ก็ยึดมั่นถือมั่นใน ความรู้สึกที่ เป็นสุขมั่งเป็นทุกข์มั่งอรูปราคะก็เลย ความรู้สึกต่างๆที่เกี่ยวกับ มีความยินดีพอใจในรส ในการ อยากเห็นรูปสวยงาม อยากได้สัมผัส รสกลิ่นเสียง อันพวกนี้เรียกว่าเฮายังมีความยินดีพอใจอันนี้เนาะเนี่ย อรูปราคะมานะคือหยัง สิ่งใดที่เฮายึดมั่นถือมั่นเข้าไว้ในข้างในค่าที่ในใจของเฮาอันเป็นความเห็นที่เฮาบ่อาจสามารถละได้เนี่ยก็พิจารณาไป นะอุทธัจจะกุกุจจะ ถ้าเฮาว่าสามารถละได้เมื่อมีคนแย้งในความเห็นต่างๆนานาสารพัด เกิดความหงุดหงิดอึดอัดฟุ้งซ่านรำคาญนั่นนี่ต่อไปแล้วก็เขาไหลเข้าสู่คำว่าอวิชชาทั้งเบิดนี่อวิชชาปกปิดความจริงบ่ให้เฮารู้ความจริงบ่ให้เฮาเห็นให้ความเป็นอนิจจังอนัตตาทั้งเบิดเนาะนี่ก็ว่าไป แล้วก็ไล่เข้าไปเลยอวิชชาปัจจยาสังขาราเลย อวิชชาทั้งหลายคือความบ่รู้ทั้งหลายเป็นปัจจัยให้มันเกิดความคิดดีมั่งเลวมั่ง ทั้งความคิดดีและคิดเลวทั้งหลายที่เขาไปยึดมั่นถือมั่นอยู่นี่ก็แปลว่าความเข้าใจผิดคิดว่านะ ใจมันเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยมันเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยเกิดสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะเวทนาสัญญาตัณหา ไหลเข้าไปสู่อุปทาน สู่ภพสู่ชาติคือการเกิดไหลเข้ามาสู่สักกายทิฏฐิอีกนี่หมุนรอบกันเลย ในสังโยชน์10กับปฏิจจสมุปบาท12หมุนใส่กันเลยเป็นวงกลมกันเลยเนี่ยพิจารณาอยู่จังสี่ กลับไปกลับมาซ้ำๆซากๆหรืออนิจจังทุกขังอนัตตามั่ง อริยสัจสี่มั่ง หลายๆอย่างนี่สำหรับผู้ที่จิตตื่นมีอาการนอนบ่หลับทั้งที่ง่วงทั้งที่ง่วงแต่ว่าบ่หลับจิตมันตื่น นะอย่าไปเสียดายความอยากนอน แล้วก็บ่ต้องบังคับมันนอนพิจารณาเลยนอนพิจารณาก็หันแหละ บัดมันร่วมเข้าจริงๆแล้วมันก็พึบคือเก่านั่นแหละดับพึบนะ นั่นแหละ คนเฮาต้องมีอารมณ์เดียวอยู่แล้วในการพิจารณา แต่ว่าอย่าเอาแนวอื่นมาแทรกซ้อน พิจารณาไป พิจารณาไป พิจารณาไปเนี่ย มันเข้าถึงของมันเอง มันสิวูบไปเองดอกเนี่ย <coughs> หลายๆ คนที่เคยเป็นจั่งซี้อยู่ ก็ลืมตอบ ว่าเป็นหยังคือนอนบ่หลับนะ แต่ว่าจับลมหายใจภาวนาอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ก็ ทั้งๆ ที่มันเมื่อย มันล้า ร่างกายนี่เพลีย แต่ว่าจิตตื่น จิตบ่หลับ แก้โดยวิธีใด แก้โดยวิธีการพิจารณา วิปัสสนา เดียวกัน เฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวมันสิไหล จิตมันค่อยตั้งมั่นเข้า ตั้งมั่นเข้า ตั้งมั่นเข้า เดี๋ยวเฮิบไปเองดอกนา นั่นแหละ อย่านอนถิ่มซื่อๆ นอนอย่างผู้มีศีล นอนอย่างผู้มีปัญญา นอนอย่างผู้มีฌาน นอนอย่างคนมีบุญ นอนแบบนี้ บ่แม่นนอนงัวนอนควาย เคี้ยวเอื้องอยู่ต่อไป เคี้ยวเอื้องก็คือการพิจารณาเรื่องใด มื้ออื่นสิไปหาผู้นั้นดอกเว้ย ไปหาผู้นี้ดอกเว้ย สิไปหาเงินหม่องหั้น สิไปหาเงินหม่องนี้ สิไปยืมเงินหั้น สิไปยืมเงินนี่ ซังบักห่านั่นอีห่านี่ก็ว่าไป คิดฮอดผู้นั้น คิดฮอดผู้นี้ คิดฮอดห่วงไฮ่ห่วงนา ฮอดยามเกี่ยวข้าว มื้ออื่นสิเกี่ยวข้าว รถสิมาบ่นอ อิหยังก็ว่าไป พวกนี้น่ะ ถ้าจิตสุดท้ายไปตกนำหม่องใดหม่องหนึ่งก็ไปหั่นละซะก่อน ไปหม่องห่วงนั่นแหละ ไปหม่องที่มีความรู้สึกกับมันนั่นแหละ ตัวนี้ ฉะนั้นปล่อยมันซะก่อน นอนเต็มที่นะ บ่ต้องนอนทำงาน เดี๋ยวมันสิฝันไป <laughs> ดีบ่ดีมันตายไป มันไปหั่นอีหลีนั่นแหละ พวกจั่งซี้ ถ้าบ่ตายมันก็ไปตามที่เจ้าของคิดไว้ในกลางคืนนี่แหละ ฉะนั้นนี่แหละ ให้อยู่ในธรรม ตาย ให้มันตายในฌาน ตายในกรรมฐาน ให้มันตายในนึกถึงพระพุทธเจ้า ธรรมสงฆ์ ให้มันตายในบทสวดมนต์ ให้มันตายในหมู่นี้แหละ ดีกว่าตายไปเป็นอย่างอื่น <coughs> ไว้ทุกคนพยายามเฮ็ดเจ้าของนั่นแหละ ผู้จับจุดอุณาโลมได้ก็จับจุดไปโลด เดี๋ยวมันรวมมันเข้าฟึบของมันเองดอกนา อิหยังก็เลยเฮ็ดไป เฮ็ดหาไว้เนาะ เฮ็ดหาของไผของมันเว้ย แล้วแต่วิธีการของไผของมันที่ให้มันเข้าถึงได้ เรียกว่าเฮ็ดหา หาหม่องสงบ สงบปราศจากการคิดพร้อม ทั้งสงบทั้งกายพร้อม ดับสัญญาเวทนานี่แหละ <coughs> ดับอัตตาตัวตน เข้าใจดีว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ว่าถ้าบ่มีฌานเป็นเครื่องประกอบ มันก็บ่สามารถวางได้ดอก มันแค่เข้าใจ แต่ความทุกข์ยังมีอยู่ คือมันหนีเหตุผลหลักการนี้บ่ได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ายังทุกข์อยู่นี่นะ ฉะนั้นเฮาจึงหาวิธีเข้าฌาน หรือทำสมาธิในขั้นใดก็ตาม เฮ็ดไป คละเคล้ากันไป สักวันหนึ่งมันก็ได้นา นะ พอเมื่อ